เดี๋ยวพาชมมาติดตามกันต่อนะคะ ไปเบิงทางเกษตรอุบลราชธานีเพิ่นผนึกกำลังนะคะห้างโลตัสเปิดตลาดเกษตรกรโลตัสเพื่อชุมชนนะคะ เป็นการหนุนเกษตรกรผู้ผลิตนำสินค้าเกษตรปลอดภัยพบผู้บริโภคโดยตรงค่ะ กิจกรรมนี้นะคะที่ห้างสรรพสินค้าโลตัสค่ะ สาขาอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นมีการจัดงานนะคะเปิดตลาดเกษตรกรโลตัสเพื่อชุมชน โดยมีนายชำนาญชินตาค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกับนายประวีนเขียวขำนะคะ รักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอเมืองอุบลราชธานีผู้จัดการห้างสรรพสินค้าโลตัสเกษตรอำเภอเกษตรกรและภาคีเครือข่ายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธีเปิดงาน และก็มีการเยี่ยมชมชิมช็อปนะคะ การออกห้างจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าของกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิต โดยงานนี้ค่ะ สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อได้มีการร่วมกับห้างโลตัส สาขาอุบลราชธานี และภาคีเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรร่วมกันจัดขึ้น เพื่อขับเคลื่อนภารกิจส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ให้ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ และได้รับรองมาตรฐาน พร้อมทั้งยังเป็นการส่งเสริมด้านการตลาดให้กับเกษตรกร ได้มีแหล่งจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรที่มีคุณภาพ และได้รองรับมาตรฐานความปลอดภัยนะคะต่อผู้บริโภค เชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตรที่มีการรับรองมาตรฐานระหว่างเกษตรกรผู้ผลิต พบผู้บริโภคโดยตรง ซึ่งจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและสามารถพัฒนาอาชีพเกษตรกรให้มีความยั่งยืน โดยก็ได้มีการเปิดพื้นที่ให้เกษตรกร เอาสินค้านี่แหละค่ะมาออกห้างจัดแสดงและก็ขาย ภายในบริเวณลานกิจกรรมของทางห้างทุกวันอาทิตย์นะคะ คันไผอยากไปไปกันได้เลยที่ห้างโลตัสอุบลราชธานีตั้งแต่สามโมงเช้าจนฮอดหกโมงแลงนั่นเองค่ะ อ้าวเดี๋ยวไปฟังเสียงส่วนหนึ่งจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกันแน่ค่ะ
มีพี่น้องจาก สามสิบ กลุ่ม รวมกันมาเป็น ยี่สิบ บูธนะครับ ทางโลตัสให้พื้นที่เราอยู่ สอง สาขานะครับ สาขาแรกคือวารินก็เปิดมาก่อนแล้ว สาขาที่สองคือสาขาอำเภอเมือง เราจะเปิดจำหน่ายทุกวันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น สินค้าที่นำมาครับก็เป็นสินค้าที่ทางราชการไปส่งเสริมโดยทีมงานของกระทรวงเกษตรนี่แหละครับ ทั้งที่ได้งบจากกรมหรือจากกระทรวงเอง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้งบจากงบพัฒนาจังหวัดนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเปิดตลาดใหม่ตลาดในห้องแอร์ของที่เอามาขายที่นี่นะครับ ได้รับการรับรองคุณภาพจากทางเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดนะครับ จะเป็นสินค้าปลอดภัยหรือ จี เอ พี พืชผักอินทรีย์ก็มีจำหน่ายที่ที่โลตัส ก็อยากเชิญชวนพี่น้องที่รักสุขภาพนะครับ ก็มาเลือกซื้อเลือกหาที่ตลาดติดแอร์นะครับ สินค้าเกษตรติดแอร์แต่ราคายุติธรรม เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรที่เป็นผู้ปลูกนำมาจำหน่ายเองครับ ทุกวันอาทิตย์ครับ ตอนนี้มีสองสาขาครับ